อ่ามันจะเป็นรูปอย่างนี้เนาะมันจะเป็นรูปรับปริญญาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โชว์รูปให้ดู อ่าเดี๋ยวดูรูปก่อนนิดนึง รูปเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่ดูดูดูรูปรูปเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำถูกต้องเนาะ เนี่ยเข้า Play Store อ่าเราพิมพ์คำว่า remove บี จี ตรงนี้ ปกติไม่ต้องพิมพ์ครบมันจะขึ้นเลยนี่ M นี่ อ่า O นี่นี่ บีจี
แสดงว่าเรามีละ
นี่ฮะรูปร่างอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้
แสดงว่า
นี่นี่
แสดงว่าร้อยโหลด
เป็นรูปหนังสือสีเทา เจอไหม เออติดตั้งเลย อ้าวถ้าใครใช้มือถือ ถ้าใครใช้มือถือเปิดมาเป็นอย่างนี้เปิดมาเป็นอย่างนี้ เป็นหรือยัง
ร้อยโหลดไปแล้ว
เป็นหรือยัง
อ่าเปิดเข้าไปในเว็บ
เป็นยัง เป็นแบบนี้ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์เอาดูดู ใครใช้คอมพิวเตอร์เข้าเว็บนี้ เข้าเว็บนี้เร็วเข้าเว็บนี้ ใครใช้คอมพิวเตอร์ใช้เว็บนี้ นี่เว็บนี้คอมพิวเตอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้ามือถือเป็นอย่างนี้ ถ้ามือถือเป็นอย่างนี้
ตอนนี้อยู่ในขั้น
อ่ะรอร้อยหนึ่ง
อ่ารอ
เอา
ขั้นตอนดาวน์โหลดเนาะ
เข้าครบยังเข้าครบยัง
มันเต็ม
ทีนี้ แอปนี้ทำอะไรฟังดีเนาะ เวลาเราแต่งรูป อ่าฟังฟังเวลาแต่งรูปถ่ายหรือรูปสินค้าเนี่ย background มันจะมีผลต่อทำให้รูปสวยไม่สวยเข้าใจไหมแอปนี้ทำหน้าที่ ตัดภาพแล้วแต่ง background ให้เข้าใจยัง สมมติเราถ่ายภาพกี่ให้กี่ให้เนี่ย background ว่าง่ายเนี่ยแต่เราสามารถเปลี่ยน background เราเป็นเป็นภาพอะไรก็ได้ เป็นภาพของเราก็ได้นะ หรือเอาภาพที่เขาเลือกให้ก็ได้เข้าใจไหม อ้าวมาดูตัวอย่าง อ้าวทุกคนกดเลยกดปุ่มสีน้ำเงินนี่แหละ upload image กดเลย
อ่าอัพโหลดอัพโหลด
กดเลย
อัพโหลด
กดเสร็จ กดเสร็จกดเสร็จเลือกแกลเลอรี่เลือกแกลเลอรี่ อ่าเลือกแกลเลอรี่ แล้วไปเลือกภาพมาหนึ่งภาพ
เลือกรูปภาพมา
ไปเลือกภาพมา อ่าสมมติอาจารย์ไปเลือกภาพมาเนี่ยอันนี้ภาพ พี่สาวน้องสาวหลานเนี่ยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เลือกมาแล้ว พอพอเลือกเสร็จกดถูก มันจะตัดเลยฮะมันจะตัด background ให้ทันทีเลย นี่ฮะมันตัดให้เลย เข้าใจไหม อ่ามันตัดให้เลยเอาสินค้าไปก็ตัดให้เลย ตัดยัง เห็นไหมไวไหมมันตัดให้เลยเอาดูดูขั้นตอนต่อไป เอา เดี๋ยวรอรอหมูแป๊บนึงหมูคนยังไม่เสร็จ
กดกดเลือกรูปก่อนครับ
เลือกรูปจากแกลเลอรี่
เออ มันเด้งเข้ามา
เอาเสร็จยัง